สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันนะคะ ที่อยากจะนำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่กำลังสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ารอบคันไม่มีร่องรอยของการบุบเลยนะคะ หรือว่าการชนหนักเนี่ยไม่มีเลยนะ แต่ว่ารอยเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆอาจจะมีบ้างนะคะ ลูกค้าก็มารีวิวแบบเรียวๆให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ เพราะว่ารถเข้าใหม่สภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่ททง แปดสี่แปดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ อาจจะเห็นรอยสะเก็ดหินตรงฝากระโปรงนะคะ ลูกค้าก็เดี๋ยวตรงนี้เราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยมาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไม่มีแตกไม่มีรอยร้าวนะ โคมสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ปัดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะ ช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน๊อตเดิมๆนะ รอยซีลเดิมจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ ลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยเลยเหลือเพียงแค่เก็บงานปรับสภาพนะคะ ก็พร้อมขายให้ลูกค้าเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อน คันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่ หกพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ย การเข้าเช็คระยะ maintenance นะคะ เขาจะเข้าศูนย์ตลอดนะ เราสามารถตรวจสอบประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ แอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกุญแจ keyless start มือนะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอก รอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ลูกค้า เครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือ ปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ กุญแจนะ เป็นแบบนี้นะคะ มีสองดอกครบถ้วนนะคะ มีในส่วนของระบบกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยคันนี้ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำสองใบด้านข้างนะคะ ฝ้าเพดานนะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ฝ้าสวยๆนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะ สภาพเบาะสวยๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะ ข้อดีของเบาะหนังเลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียนะอาจจะระบายความร้อนได้ยากนิดนึงนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ใครได้รถคันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เราคัดเกรด เอ มาให้ลูกค้ากันเลยนะ สันเหลี่ยมนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ คมๆให้เห็นเด่นชัดไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ มาต่อกันเลยสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะ เบาะด้านหลังนะคะ สวยๆ แน่นๆ ไม่มีช้ำนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะคะ และอีกอย่างคันนี้ได้เป็นรถปีใหม่ด้วยนะ เป็นปี สิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมด้านล่างติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ร่องรอยมีบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ รถมือสองเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะ แต่ว่าไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แปดกไก่ทอทง แปด สี่แปดศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดเลยนะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะบอดี้กว้างๆเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆนะ คานด้านหลังเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ คานไม่มียับยุยี่นะคะ ลูกค้า จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับใดๆนะ ในส่วนของบอดี้ด้านล่างนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ รอยซีลด้านล่างเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารถไม่เคยจมน้ำหรือว่าชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ขอบยางนะเดิม จากโรงงานจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้สภาพสวยคัดเกรด เอ เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ คันนี้สภาพสวยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ เดี๋ยวณัฐให้ดูแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้า ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือรอยขยับใดๆนะคะอันนี้ติดเดิมแท้จากโรงงานนะ ตรวจสอบประวัติศูนย์บริการได้เลยนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะคะ รถสีเดิมนะ ไม่มีการกลับสีตัวรถนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติได้นะ สภาพสวยเลยคันนี้ เหลือแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าชนหนักเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐพามาชมกันเลยนะ ห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆเลย พวกคอท่ออะไรต่างๆเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันหยดเลยนะคะ สภาพสวยนะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ในส่วนของคานด้านหน้าตัวรถนะคะ คานหน้ารถเนี่ยเดิมๆนะ part อะไหล่อยู่ชัดเจน ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ คานหน้าหม้อน้ำนะก็เดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ สวยเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน จุกนักแต้มสีจากโรงงานยังมีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยซีลเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงยังอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกตรงฝากระโปรงมีติดให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยเลยหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมสีเดิมนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คลัตช์เกรด A ให้ลูกค้าเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ คันนี้สภาพสวยจริงนะ รีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี นะคะ ปี สิบแปด จดปี สิบเก้า นะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะคะ วันนี้นะนัดมารีวิวให้ได้ชมกันแบบเรียวๆ รถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ สภาพนี้ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถเข้าใหม่นะคะ ถือว่าไม่ได้มีตำหนิอะไรเยอะมากนะ พวกรอยถลอกสึกหรออะไรนิดหน่อยเนี่ยก็คือเราดูแลเก็บงานให้นะคะ เน้นว่าไม่มีชนหนักนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ